ถ่ายแล้ว สวัสดีวันปีใหม่พา Happy New Year 2021 ตอนนี้เรามาอยู่ที่ลานธารดาวโบฮีเมียนจังหวัดสระบุรี เพิ่งตื่นแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูกัน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ลานธารดาวโบฮีเมียน โบฮีเมียน โบฮีเมียนจังหวัดสระบุรี วันนี้ก็เป็นวัน ไม่ วันนี้เป็นทริปแรกของปีใหม่ ซึ่งนี่บรรยากาศ ดูทันกันไหม ฮัลโหล เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะคะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ
หนาวมาก
เมื่อคืนเป็นไงนอนสบายไหม
นอนสบายและหนาวมาก
เดี๋ยวจะไปหาคุณพินพรกันนะคะ คุณพินพรเป็นคนที่ ไม่ฟังเรื่องผี แต่ก็ติดตามอยู่ในเพจ ตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้ไปถ่าย เพราะว่ารอพี่ตูแต่งหน้า นี่ อยู่ในนี้ อัดแล้ว พี่ตู
ฮัลโหล
เรากำลังจะทำอะไรคะพี่
ไปเล่นน้ำค่ะ
จริงเหรอ <laughs> แต่งหน้าเต็มแล้วอ่ะ ไปเล่นน้ำกำลังจะลงไปนะ โห น้ำเย็นมาก ลงมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เมย์ก็มาอยู่ในทุ่งดอกคอสมอสนะคะ นี่ด้านหลังเป็นดอกคอสมอสสีขาว เต็มไปหมดเลย ส่วนที่อื่นมันจะเป็นดอกคอสมอสแบบหลาย ๆ สี เป็นสีชมพูเป็นหลัก นี่คือบรรยากาศ แดดมันก็จะร้อนนิดนึงค่ะ อากาศมันช่างจ้าซะเหลือเกิน ข้างหลังก็จะเป็น
ให้กับนักท่องเที่ยวทั่วไปที่
ภูเขา
ประสงค์จะมาพักผ่อนหย่อนใจและได้สัมผัส
หินปูนใช่ไหม